นี่คือเรื่องราวของเทพเจ้าขนมหวานที่ไปไปมามา กลายร่างเป็นสัตว์ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับประเด็นพูดคุยจากเรื่องเจปังในวันนี้นะครับขอยกตัวละครตัวหนึ่งมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของเขาที่อยู่ในอนิเมะเป็น3ช่วงนะครับนั่นก็คือตัวละครที่มีชื่อว่าโมโคยามะซึโยชินั่นเองครับและผมขอส่วนตัวเรื่องหนึ่งนะคือตัวละครตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครเคยดูภาคไทยนะคนที่พากย์ตัวละครตัวนี้คือน้าจูนพากย์โมโคยามะซึโยชิซึ่งไม่ว่าจะเป็นน้าจูนไม่ว่าจะเป็นน้าไกไม่ว่าจะเป็นน้าหนึ่งอะไรพวกนี้ที่พากย์ในเรื่องเจปังตอนนั้นนะครับผมมีความรู้สึกว่านักพากย์ที่เหมาะกับโมโคยามะซึโยชินะมีแค่น้าจูนคนเดียวเลยครับถ้าให้แบบนักพากย์ชายท่านอื่นมาพากย์แบบตัวละครตัวนี้ผมรู้สึกนึกภาพไม่ออกแล้วก็รู้สึกว่า character มันจะเปลี่ยนไปกว่านี้เยอะแต่ว่าพอน้าจูนมาพากย์มันดึงศักยภาพความเป็น character ของโมโคยามะได้ดีมากนี่ยังไม่นับเรื่องนอกบทบางอันที่น้าจูนเขาเล่นแล้วแบบผมชอบโคตรๆเลยนะซึ่งนั่นก็เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะครับที่รู้สึกว่าเอ้ยชื่นชมน้าจูนมากที่แบบพากย์ตัวละครตัวนี้ได้แบบโคตรดีนะทีนี้เดี๋ยวเราก็มาดูในส่วนบทบาทที่ผมเรียบเรียงมาให้กันละกันนะครับว่าโมโคยามะเนี่ยเขามีเรื่องราวมีการเดินทางอะไรยังไงจากเป็นแบบว่านักกังฟูสุดแกร่งอยู่ดีๆกลายมาเป็นเทพเจ้าแห่งขนมหวานหลังจากนั้นก็กลายไปเป็นแพนด้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอ้โหบอกได้ว่าอนิเมะเนี่ยค่อนข้างครองความเป็นแฟนตาซีได้ประมาณหนึ่งนะครับแต่ถ้าเป็นในมังงะเนี่ยได้ข่าวว่าเนื้อเรื่องโดยองค์รวมก็หลุดโลกไปกว่านี้นะ อ่ะมาดูกันดีกว่าว่าโมโคยามะซึโยชิจะมีเรื่องราวอะไรให้เราได้พูดคุยกันบ้างก่อนอื่นนะครับผมต้องมาพูดถึงอดีตของเขากันก่อนนะอดีตของเขาเนี่ยเขาก็เป็นคนที่เติบโตมากับตัวละครตัวหนึ่งครับผมตัวละครตัวนั้นก็คือมัตสึชิโร่เคนผู้จัดการของปังตาเซียสาขาโตเกียวใต้นะครับซึ่งก็เติบโตมาด้วยกันในฐานะที่ว่าฝึกวิทยายุทธเลยครับผมมีการฝึกฝนวิชาแล้วก็ศิลปะการต่อสู้อย่างเงี้ยเราก็จะเห็นว่าคุณมัตสึชิโร่เคนนะครับคุณผู้จัดการเนี่ยเขาก็มีความสามารถมีเรื่องราวการไปข้องแวะกับพวกยากุซ่าอะไรพวกนี้ด้วยนะครับก็มีความเป็นนักเลงอยู่พอสมควรแล้วทีนี้เนี่ยคนที่ฝึกวิชามาด้วยกันอย่างโมโคยามะซึโยชินะครับก็ต้องบอกว่าอย่างผู้จัดการเขายังยอมรับเลยนะว่าเป็นคนที่มีพรสวรรค์ในเรื่องของกังฟูอัจฉริยะมีความสามารถในการต่อสู้สูงมากๆนอกจากนั้นแล้วนะครับในเรื่องของการฝึกฝนของเขาเขาก็สามารถที่จะต่อยอดไปยังเรื่องของศิลปะการทำขนมปังซึ่งศิลปะการทำขนมปังที่โมโคยามะซึโยชิเขาแสดงให้เราเห็นเนี่ยคือการทำขนมปังแบบพิถีพิถันครับผมคือมันจะมีขนมปังบางประเภทเนาะที่อย่างผู้จัดการเขาเล่าไว้ว่าโมโคยามะเนี่ยเวลาทำขนมปังอย่างปลาปกติปลามันต้องทำเหมือนกับเป็นขนมปังโดที่เป็นเส้นแล้วก็สานกัน5เส้นแต่ว่าโมโคยามะนะครับสามารถสานได้แบบ20เส้นอะไรเงี้ยเนาะมันก็จะมีความถี่มีความเป็นศิลปะเชิงลึกที่เขาสามารถทำได้แล้วก็มันก็สืบเนื่องไปยังเรื่องของการเย็บปักถักร้อยอะไรพวกนี้นะครับการทำพวกสิ่งถักสิ่งทออย่างเงี้ยนะครับเขาก็สามารถทำได้ดีซึ่งก็เหมาะกับ character LGBTQ ของเขาเป็นอย่างมากเลยครับดูแบบมีความหน่อมแนม ในสไตล์นี้ด้วย ซึ่งผมแอบคิดว่าเฮ้ยตัวละครตัวนี้นะเขาก็ดูแบบว่าอยากจะแบบสนิทสนมแปลกๆกับคุณผู้จัดการด้วยนะครับก็คือแบบว่าเฮ้ยมักจะเรียกเคนจังอะไรพวกนี้ก็จะเป็นการกวนโมโหผู้จัดการผู้จัดการไม่ชอบให้เรียกแบบนี้นะครับแต่ใดๆก็ตามแล้วเนี่ยก็คือโตมาด้วยกันก็คือ2คนนี้พอจะรู้ตื้นลึกหนาบางนะครับแต่คนที่แบบออกเป็นแนวเฝ้าดูมากกว่าเนี่ยก็จะเป็นผู้จัดการนี่แหละที่เขาเห็นว่าโมโคยามะเนี่ยค่อยๆเติบโตขึ้นมาเป็นช่างทำขนมปังที่เก่งนะแล้วก็เป็นคนที่แบบแทบจะเป็นโนหนึ่งของประเทศแล้วครับที่เป็นคนที่ทำขนมปังสไตล์ขนมหวานได้โคตรดีเลยใช่ไหมแต่ทีนี้นะครับจุดเปลี่ยนของโมโคยามะมันก็มาตั้งแต่ช่วงที่เขาไปทำงานที่แซงปีแอร์ซึ่งการทำงานที่แซงปีแอร์นะครับก็ต้องบอกว่าเขาเนี่ยมีความสุขกับชีวิตมากขึ้นนะครับแต่ทีนี้ไอ้ความสุขกับชีวิตเนี่ยมันก็จะแลกมากับการที่เขาต้องสูญเสียจิตใจของการเป็นช่างขนมหวานชั้นเลิศคือเขาเก่งจริงแต่ว่ามันก็เริ่มทำให้เขาเนี่ยมีความหยิ่งมีความทะนงตนสูงมีนิสัยของการชอบดูถูกคนอื่นมากขึ้นอะไรเงี้ยนะซึ่งผู้จัดการเขาเห็นตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะครับเขาก็เลยรู้สึกว่าในฐานะเพื่อนที่โตมาด้วยกันก็เป็นห่วงเนาะแล้วทีนี้โมโคยามะนะครับที่เขาก็อยู่ในแซงปีแอร์มาเนี่ยความหยิ่งทะนงตนตรงนี้ของเขาก็ส่วนหนึ่งแล้วแต่ว่าแซงปีแอร์เนี่ยก็เป็นร้านที่อยู่ภายใต้เครือของคิริซากิยูอิจินะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอิทธิพลตรงนี้มันก็อาจจะทำให้ตัวโมโคยามะเนี่ยรู้ถึงความ dark ของแซงปีแอร์อยู่พอสมควรด้วยนะครับแล้วทีนี้ที่เขาทำงานเยื้องอยู่กับสาขาของมินามิโตเกียวใช่ไหมเขาก็จะรู้แหละว่าเฮ้ยมัตสึชิโร่เคนเนี่ยเป็นผู้จัดการอยู่ที่นี่ก็อาจจะมีแบบมาแซวๆนู่นแซวนี่บ้างนะซึ่งเหตุการณ์การเปิดตัวของเขาเนี่ยมันก็จะเริ่มมาช่วงแถวๆตอนที่6นะครับผมที่ว่าในอนิเมะตอนนั้นพวกอาซึมะได้เข้ามาทำงานที่สาขามินามิโตเกียวแล้วหรือก็คือสาขาโตเกียวใต้เนาะพอเริ่มมาทำปุ๊บนะครับพวกอาซึมะก็ยังไม่ค่อยได้เป็นงานอะไรเท่าไหร่แต่ว่าเฮ้ยฝีมือมันดีผู้จัดการก็แบบแอบ test มาแล้วด้วยนะครับก็มาทำงานกันได้ไม่นานเลยครับผมแล้วอยู่ๆก็สัมผัสได้ว่าเฮ้ยร้านทำไมมันซบเซาจังวะลูกค้าน้อยอะไรเงี้ยแล้วทีนี้นะครับก็ได้รู้สาเหตุว่ามันมีร้านคู่แข่งที่อยู่ตรงข้ามร้านของเราเลยแม่งอยู่เยื้องๆกันนะแล้วมันแย่งลูกค้ากันอย่างชัดเจนใช่ไหมแล้วทีนี้นะครับการพูดจาเชือดเฉือนก็เกิดขึ้นเมื่อเปิดตัวโมโคยามะซึโยชิมาแล้วก็มีการพูดคุยกับอาซึมะนะครับว่าอุ๊ยเคนจังนี่เด็กใหม่เหรอก็มีการเปิดตัวอย่างนี้แล้วนะครับแล้วพอพูดถึงขนมปังเจปังปุ๊บก็มีการพูดจาดูถูกดูแคลนเจปังนะครับก็เลยทำให้อาซึมะเนี่ยยอมไม่ได้ตอนนั้นก็คือแบบโมโหตะลุงคนนี้มากเลยซึ่งพอพูดถึงตะลุงนะครับก็แน่นอนครับผมในฐานะตัวละคร LGBT ของโมโคยามะนะเขาก็จะมี character ฉุนๆอะไรอย่างนี้นะแล้วทีนี้เนี่ยการที่2คนนี้เขาจะมีมุมเชือดเฉือนกันจุดนี้ปุ๊บก็เป็นโอกาสที่มัตสึชิโร่เคนเนี่ยจะให้ทั้ง2คนเนี่ยได้ดวลกันเพราะว่าตอนนั้นจะมีเรื่องของการเปิดตัวสินค้าใหม่ของทั้งแซงปีแอร์แล้วก็ของปังตาเซียนะครับแล้วตอนนั้นอาซึมะเขากำลังคิดค้นเลยว่าจะทำขนมปังที่เป็นเจปังหมายเลข57ยังไงก็เลยจะเอาไอ้ศึกเปิดตัวตรงนี้นะครับแล้วก็ของโมโคยามะเนี่ยเขาก็จะมีขนมหวานที่เปิดตัวของเขาอีกทีนึงโดยการแข่งขันเปิดตัวนี้นะครับจะให้ออกทีวีเลยซึ่งเท่าที่ดูแล้วเนี่ยการออกทีวีมันจะเป็นเรื่องใหญ่ของทั้ง2สาขานะครับว่าถ้าเกิดสาขาไหนพ่ายแพ้ปุ๊บอาจจะต้องถูกยุบไปเลยอะไรอย่างนี้นะครับแล้วตรงนี้มันก็เป็นการเดิมพันที่ผู้จัดการเขายินดีที่จะใส่เข้าไปเนาะแล้วโมโคยามะเขาก็จะไปเตรียมการนะครับมีการไปนวดมีการไปสปามีการไปทำเล็บมีการยัดน้ำหอมพร้อมที่จะออกทีวีณเวลานั้นเลยเพื่อที่จะให้เจ้าหนูของร้านปังตาเซียเนี่ยมันรู้ซึ้งว่ามาท้าแข่งกับโมโคยามะเทพเจ้าแห่งขนมหวานคนนี้แล้วจะเป็นยังไง ส่วนฝั่งของอาซึมะก็ชัดเจนนะครับคือก็เตรียมการเลยว่าเขาจะต้องทำขนมปังเจปังหมายเลข57นี้ให้ออกมางดงามซึ่งในการเตรียมการครั้งนี้นะครับก็จะมีมาสเตอร์คิริสกิที่ก็มาดูงานด้วยตอนแรกก็คือแบบผู้จัดการทำงานหน้าไปนิดนึงนะครับไปเดิมพันอะไรกับเขาโดยที่ไม่ปรึกษากับทางสำนักงานใหญ่เลยอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วก็คือยอมซิดูสถานการณ์ซิว่าจะเป็นอย่างไรโดยที่ว่าการแข่งขันของ2คนนี้ก็เริ่มต้นขึ้นนะครับเมื่อมีการเริ่มทำแล้วเนี่ยก็จะได้เห็นว่าโมโคยามะนะครับเขาทำขนมปังที่แบบเป็นเขาเรียกว่ามินิอามันเป็นปังเนยน้ำตาลมีรสหวานกลมกล่อมลงตัวมีรสเค็มๆปะแล่มปะแล่มมาแล้วก็มีการเคลือบคาราเมลด้วยนะครับขนมปังนี้ก็จะมีชื่อว่า Queenie Pudding อามันครับซึ่งก็จะมีความพีคด้วยว่ามันมีไส้พุดดิ้งเนาะที่ใส่เข้าไปแล้วเป็นพุดดิ้ง no sugar ใช่ไหมมันก็จะมีความหวานรสชาติรสสัมผัสที่หวานไม่ขัดกันเองด้วยได้30คะแนนไปจากกรรมการทั้ง3ท่านนะครับ10 10 10เข้าไปโป๊ะถือว่าคะแนนเต็มตอนนี้อาซึมะไม่เหลือทางแล้วครับต้องได้เต็มเหมือนกันเพื่อที่สุดท้ายจะไปจบที่เสมอได้เนาะก็สามารถใช้เจปังหมายเลข57มาซึ่งเจปังหมายเลข57ของอาซึมะนะครับก็จะเป็นขนมปังที่ออกเป็นแนวแบบว่าเฮ้ยมีทรงไม่เหมือนกันแต่ว่าเปลือกนอกเนี่ยมันดูมีหน้าตาเหมือนกันนะพอกินแล้วปุ๊บก็ reaction กันเป็นโรงละครคาบุกิเลยนะครับนี่แหละขนมปังคาบุกิอังเงะนะครับเป็นขนมปังเก่าที่ขายเหลือแต่ว่ารอบนอกมันมีความแข็งอยู่นะครับก็เลยเอามาปรับมีการใส่ซอสเข้าไปแล้วเอาไปปรุงใหม่เพื่อให้มันมีความกรุบกรอบซึ่งตัวนี้ได้รับคำชมล้นหลามจากกรรมการนะแต่โมโคยามะก็มีการพานเล็กน้อยนะครับบอกว่าเฮ้ยขนมปังเก่าขนมปังเหลือขายแบบเนี้ยมันเอามาใช้มันไม่เป็นการดูถูกสิทธิ์ของลูกค้ามากไปหน่อยเหรอซึ่งนั่นก็เป็นสิ่งที่ผู้จัดการเขากังวลมาตั้งแต่แรกแล้วนะครับว่าภาพลักษณ์ของขนมปังเนี่ยมันจะเสียถ้ารู้ว่าเป็นขนมปังเก่าเอามาทำใหม่แต่ก็เห็นท่าทางของอาซึมะว่าแบบเสียดายขนมปังของเพื่อนๆที่ทำในร้านมากเลยก็เลยไม่ได้ห้ามอาซึมะไว้ซึ่งในขณะที่สถานการณ์กำลังย่ำแย่กรรมการบอกว่าเนี่ยเขาอาจจะต้องมีผลนะในเรื่องที่อาซึมะเอาขนมปังเก่ามาทำแบบนี้จะพิจารณาคะแนนด้วยขณะที่กำลังจะพิจารณาคะแนนตอนนั้นนะครับมาสเตอร์คิริสกิก็จะโผล่มาแทรกนิดนึงบอกว่าขอถามราคาของขนมปังทั้ง2ร้านได้ไหมครับว่าเท่าไหร่ซึ่งก่อนหน้านี้มาสเตอร์คิริสกิเขาไปถามกับอาซึมะมาแล้วแหละตอนนี้ได้ราคาแล้วขอคิด0เยนส่วนโมโคยามะเขาคิดที่190เยนนะครับคือเอาเป็นว่าขนมปังเก่าที่ทุกคนอาจจะคิดว่ามันเป็นขนมปังเหลือเนี่ยก็เหมือนกับว่าเป็นขนมปังแบบแนวโปรโมชั่นแถมกินฟรีไปเลยอะไรงั้นนะครับแล้วขนมปังเนี่ยมันพิเศษตรงที่ว่าแต่ละคนแต่ละช่างทำขนมปังของร้านเรามันก็มีเอกลักษณ์ต่างกันเป็นรสชาติของผู้จัดการเป็นรสชาติของคาวาจิเป็นรสชาติของซึกิโนะ blah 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 ซึ่งตรงนี้ปังตาเซียสาขามินามิโตเกียวก็ต้องตามน้ำแล้วล่ะครับขอฝากเนื้อฝากตัวฝากขนมปังของพวกเราแต่ละรสชาติที่กลายเป็นเจปังหมายเลข57ด้วยนู่นนี่นั่นนะครับซึ่งก็เลยกลายเป็นว่าอาซึมะได้คะแนนเต็มเต็มเต็มกลายเป็น30คะแนนเต็มเท่ากับโมโคยามะนะครับโมโคยามะก็น่าเสียเลยไม่คิดเลยว่าอาซึมะจะทำได้ขนาดนี้ใช่ไหมและทีนี้พออาซึมะทำคะแนนเต็มได้ตรงนี้เท่ากับว่าเสมอแหละพอเสมอปุ๊บก็ไม่มีสาขาไหนต้องถูกยุบนะครับแต่ทีนี้รู้สึกว่าเรื่องนี้มันจะเป็นเรื่องใหญ่สำหรับฝั่งโมโคยามะนะครับที่ว่าไปท้าปังตาเซียแล้วก็ไม่สามารถเอาชนะได้แล้วโมโคยามะก็กลายเป็นถูกไล่ออกณจุดๆนั้นครับผมแล้วทีนี้ตัวของเขาเองนะคือด้วยการที่อย่างที่ผู้จัดการเขาบอกครับว่าโมโคยามะเขามีความหยิ่งทะนงตนเองสูงขึ้นละทิ้งเรื่องของการฝึกฝนร่างกายฝึกฝนวิชาฝึกฝนจิตใจแล้วก็หันไปเอาดีทั้งเรื่องของทำสปาทำเล็บทำผมอะไรพวกนี้ซึ่งตรงนี้นะครับที่โมโคยามะเขาพ่ายแพ้ ถูกไล่ออกปุ๊บเขาก็ได้มาหันฝึกวิชามากขึ้นนะครับคือเหมือนกับว่าหันมาจริงจังกับเรื่องการทำขนมปังมากขึ้นการฝึกฝนวิชาตอนนั้นของโมโคยามะมันก็แอบมีความว่างเปล่าอยู่ภายในนั่นแหละครับที่ว่าฝึกฝนวิชาไปแล้วจะอะไรยังไงพอฝึกฝนวิชาไปแล้วไม่รู้จะไปที่ไหนดีอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะมีช่วงจังหวะหนึ่งที่ตกต่ำของเขานะครับที่โมโคยามะเนี่ยต้องไปนอนข้างกองขยะใช่ไหมพอนอนข้างกองขยะอยู่ดีๆนะครับก็ได้มีนางฟ้าคนหนึ่งนะครับที่ได้มาเก็บเขาไปอุ้มชูก็คือเป็นอาซึซากาวะมิซึโนะนั่นเองครับก็เป็นน้องสาวของซึกิโนะนั่นแหละเนาะซึ่งคนนี้เขาทำงานอยู่ที่สาขาชินโตเกียวหรือก็คือสาขาโตเกียวใหม่ใช่ไหมและด้วยการเป็นสายเลือดอาซึซากาวะนะครับก็จะมีตำแหน่งที่สูงของเขาแล้วมี power พอที่จะแบบนั้นเนี่ยพอเห็นคนที่เฮ้ยดูแล้วน่าทางน่าสนใจนะก็เอามาจ้างไว้ที่สาขาชินโตเกียวของเขานั่นเองครับแล้วทีนี้นะครับด้วยการที่โมโคยามะเขาเก่งโคตรๆอยู่แล้วนะครับก็เป็นหน้าใหม่สุดแกร่งของสาขาชินโตเกียวกันไปเลยแล้วทีนี้ก็จะมีการแข่งขันศึกช่างทำขนมปังหน้าใหม่ของปังตาเซียขึ้นมาแล้วโมโคยามะเนี่ยก็จะเข้าร่วมด้วยซึ่งระหว่างที่อยู่กับมิซุโนะเนี่ยเขาก็จะมีการแบบว่าใส่หน้ากากของโคอาล่านะครับซึ่งตัวนี้ก็เป็นการปกปิดหน้าตาของเขาด้วยนะครับแล้วทีนี้การที่เข้ามาแข่งในศึกช่างทำขนมปังหน้าใหม่ตรงนี้ก็ได้มีโอกาสที่จะมาแก้แค้นมาต่อสู้กับอาซึมะอีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งออร่าค่อนข้างรุนแรงนะตอนแรกก็เห็นว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะช่างทำขนมปังใส่หน้ากากโคอาล่ามาเอ้ยมันดูแบบ character ก็ชัดเจนดีแต่ว่าร่างกายภายนอกก็ดูใหญ่ล่ำเชียวนะแล้วทีนี้นะครับมีช่วงการแข่งขันที่เป็นรอบของยากิโซบะตัวของโคอาล่าสามารถทำผลงานได้ดีที่สุดนะครับก็ได้รางวัลพิเศษไปเป็นเงินรางวัล 100,000 เยนซึ่งตอนแรกครับจะมีตัวละครที่ชื่อคุณหลิวเนาะคุณหลิวเนี่ยจะเป็นคนที่มาสอนการทำพวกยากิโซบะให้กับพวกอาซึมะด้วยแล้วก็อยากจะได้เงินรางวัลนี่ไงนะครับก็แอบมีเนียนๆไปประมือกับโคอาล่านิดนึงพอเห็นศิลปะการต่อสู้ของโคอาล่าปุ๊บท่านผู้จัดการมัตสึชิโร่เคนบอกเลยว่านี่มันคือโมโคยามะแน่ๆนะเพราะว่าการต่อสู้แบบนี้ไม่มีใครแล้วนะครับซึ่งอันนี้ก็คือเป็นตัวชัดเจนนะครับว่าศิลปะการต่อสู้ของเขาสามารถสู้กับคุณหลิวได้ดีมากนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยคุณหลิวก็หนีหายไปก่อนครับผมแล้วโคอาล่าที่เขาเปิดเผยตัวนะครับเขาก็มีการพูดถึงอดีตแหละว่าเขาถูกไล่ออกจากแซงปีแอร์นะแล้วตอนนี้ก็มีบอสอย่างมิซุโนะที่เข้ามาเลี้ยงดูอุ้มชูเขาให้ได้ทำงานในฐานะช่างทำขนมปังอีกทีนึงแล้วทีนี้ก็ถึงคราวที่จะต้องต่อสู้ตัดสินกับอาซึมะอีกรอบหนึ่งในศึกครั้งนี้นะครับแล้วทีนี้เนี่ยในการแข่งขันครั้งนี้มันก็จะมีการเดิมพันของซึกิโนะแล้วก็มิซุโนะนี่แหละที่ว่าตำแหน่งผู้สืบทอดที่คุณปู่จะมอบให้จะเป็นใครดีอย่างเงี้ยนะครับก็มีการเดิมพันตำแหน่งผู้สืบทอดกันตรงนี้ด้วยแล้วทีนี้การแข่งขันครั้งนั้นโคอาล่าปะทะกับอาซึมะโดยที่เป็นการแข่งขันในโจทย์ของขนมปังสัตว์ครับผมซึ่งขนมปังสัตว์เนี่ยมันก็จะเป็นตามคุณสมบัติที่บอกไปเมื่อกี้ว่าตัวโมโคยามะนะครับความสามารถในการเย็บปักถักร้อยของเขาดีแล้วก็เอามาใช้กับขนมปังได้ดีโคตรๆแล้วการต่อสู้ครั้งนั้นที่มันดำเนินไปนะครับอาซึมะเองก็ต้องมีวิธีการละวะที่จะเอาขนมปังรูปสัตว์ที่เป็นเต่ามาปะทะกับของโมโคยามะให้ได้ซึ่งโมโคยามะนะครับทำขนมปังเป็นมังกรครับผม ซึ่งมังกรนะครับผมเป็นมังกรมามาเลดส้มนะครับแล้วก็ไอ้ส่วนเกล็ดของเขาที่มีการถักบอกว่า20 เส้นอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นส่วนเกล็ดมังกรที่สวยงามมากๆนอกจากนั้นร่องเกล็ดยังมีเป็นแบบช็อกโกแลตเนาะมันก็จะมีรสชาติรสสัมผัสที่หวานหอมแล้วก็มีความขมๆเล็กๆน้อยๆของช็อกโกแลตเข้าไปคุโรยานางิถึงก็บอกเลยนะครับว่าความประสานกันตรงเนี้ยมันทำให้ขนมปังนี้รสชาติดีโคตรๆครับซึ่งต้องบอกว่าในการแข่งขันครั้งนี้นะครับจะมีกรรมการเสริมเข้ามาเป็นอาจารย์เดฟนะครับผมซึ่งอาจารย์เดฟแกก็เป็นนักเขียนเก่านะครับที่เอาค่าลิขสิทธิ์ของการเขียนการ์ตูนของแกเนี่ยไปกิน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 แล้วก็ไม่สามารถเดินด้วยตัวเองได้อีกต่อไปนะครับแล้วทีนี้พอมาเป็นกรรมการปุ๊บก็กลายเป็นว่าเฮ้ยเขาแบบกินเยอะไงนะครับก็มีคุณสมบัติของการเป็นนักชิมที่สามารถเป็นกรรมการตัดสินเรื่องนี้ได้ดีมากๆแน่ๆนะแล้วทีนี้นะครับพออาจารย์เดฟแล้วก็คุโรยานางิกินขนมปังมังกรนี้เข้าไปก็โอ้โหสุดยอดมากนะครับผมคะแนนดีงามนะอย่างอาจารย์เดฟเขาก็จะมีแบบเครื่องให้คะแนนของเขาซึ่งคะแนนไปจบที่225ซึ่งตัวนี้โมโคยามะเหมือนนำโด่งไปแล้วนะคะแนนตรงนี้ดีงามมากใช่ไหมแต่ทีนี้พอเป็นขนมปังเต่าเสร็จปุ๊บให้ทั้งอาจารย์เดฟให้ทั้งคุโรยานางิกินซิว่าเป็นยังไงซึ่งคุโรยานางิดั้งเดิมที่เขาโดน reaction ของไอ้มังกรมามาเลดส้มเข้าไปเนาะก็จะแบบทำท่าบรูซลีแล้วก็ถูกแขวนตัวอยู่ด้านบนนะแล้วทีนี้ก็บอกอาซึมะขนมปังเต่าป้อนให้หน่อยพอดีแบบถูกขึงอยู่กินเองไม่ได้แล้วพอกินเต่าเข้าไปปุ๊บหมุนติ้ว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 เลยนะครับ แล้ว reaction นะครับผมสัตว์ประหลาดอวกาศก็มาครับผมเต่ากาเมราครับซึ่งเต่ากาเมราตรงนี้นะครับมันก็สื่อถึงว่าเฮ้ยขนมปังของอาซึมะเนี่ยมันคือราชาขนมปังเต่าที่ดีงามสุดๆไปเลยนะก็ถือว่าอาซึมะได้ผลคะแนนโหวตที่ดีส่วนของอาจารย์เดฟก็ให้225เท่ากันนะครับเท่ากับว่าเฮ้ยของฝั่งอาจารย์เดฟเสมอไปแล้วนะแต่ฝั่งของคุโรยานางิตอนแรกคือพูดว่าอาซึมะชนะก็อยากจะพูดอย่างนั้นอยู่หรอกอะไรเงี้ยสุดท้ายก็คือกลายเป็นเสมอนะครับพอเสมอเสร็จปุ๊บคุโรยานางิพี่แกเอาหน้าที่การงานเข้าแลกเลยครับผมบอกว่าในเมื่อเสมอกันแบบนี้แล้วล่ะก็คงต้องให้แข่งกันใหม่แล้วสินะ <laughs> ฉันคงจะได้กินขนมปังอร่อยๆอีกเป็นแน่แท้แต่กลายเป็นพูดอย่างนี้ปุ๊บโมโคยามะเขาบอกว่าฉันน่ะเป็นคนที่ได้เข้ามาทำงานที่สาขาชินโตเกียวแล้วก็ฉันน่ะห่างไกลคำว่ามือใหม่มามากแล้วนะแต่ถ้าเทียบกับน้องอาซึมะแล้วก็เขาเนี่ยมีความเป็นมือใหม่แล้วก็มาเสมอกับฉันได้แบบนี้นะฉันน่ะรู้สึกว่าฉันยอมแพ้ก็ได้ <laughs> ซึ่งก็กลายเป็นการยอมแพ้ไปซึ่งพอยอมแพ้ตรงนี้ปุ๊บนะครับเหมือนมิซุโนะเนี่ยเขาก็ถูกตัดออกจากความเป็นผู้สืบทอดของปังตาเซียแล้วใช่ไหมซึ่งกลายเป็นความน่าเสียที่มาพ่ายแพ้ให้กับพี่สาวซึกิโนะแล้วโมโคยามะเนี่ยเขาก็มาขอร้องว่าไอ้เรื่องผู้สืบทอดอย่าเพิ่งเอามาตัดมิซุโนะออกได้ไหมก็ขอให้เป็นความพ่ายแพ้ของเดียนคนเดียวนะคะแล้วทีนี้นะครับซึกิโนะก็ยอมไงในฐานะที่เราเป็นพี่สาวแล้วก็จะทำเพื่อน้องสาวแค่นี้ไม่ได้เหรอยังไงก็ตามเรามาพยายามด้วยกันต่อจากนี้เถอะนะซึ่งมิซุโนะเองตอนแรกก็มีน้ำโหนะก็คือไล่โคอาล่าหรือก็คือไล่โมโคยามะออกเลยนะครับแล้วพอไล่ไปไล่มาปุ๊บผู้จัดการกับซึกิโนะก็แอบมีคุยกันว่าเฮ้ยเขาไล่ออกแล้วอ่ะหรือเราจะไปจ้างโมโคยามะมาทำงานที่สาขามินามิโตเกียวของเราดีไหมซึ่งพอพูดอย่างนี้ปุ๊บมิซุโนะก็เหมือนคิดได้นะครับแล้วก็รีบไปตามหาโคอาล่าโคอาล่าก็เดินรำลึกความหลังเนาะว่าเฮ้ยที่ผ่านมาเนี่ยเขาอยู่กับมิซุโนะก็เหมือนอยู่กับลูกสาวนะมีความสุขมากเลยนะฮะแล้วอยู่ๆมิซุโนะตามตัวมาเจอครับผมก็บอกว่าเฮ้ยขอถอนไม่เอาแล้วไม่ไล่ออกแล้วอยู่ทำงานด้วยกันแล้วก็ไม่ยอมให้ไปไหนเด็ดขาดเลยนะก็ได้เห็นนะว่าเขาสองคนเนี่ยรักกันมากแค่ไหน และด้วยความห่วงของผู้จัดการที่มีที่บอกตั้งแต่แรกครับว่าเขาเห็นว่าโมโคยามะเนี่ยกลายเป็นคนหยิ่งทะนงตนไปแล้ว แล้วก็ตอนนี้ได้เห็นว่ามีการขัดเกลาฝีมืออีกครั้งหนึ่งมาสู้กับอาซึมะแล้วก็ได้มาเจอกับบอสดีๆอย่างมิซุโนะเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นมิตรภาพอันหนึ่งที่มัตสึชิโร่เคนเขาแสดงให้เห็นได้ว่าแม้จะดูเป็นคู่แข่งกันอะไรเงี้ยแต่พอมีเรื่องของการที่ตัวละครตัวหนึ่งเข้าไปไกลเกินเอื้อมแล้วก็ควรที่จะกลับมานะเขาก็ได้กลับมาเป็นช่างทำขนมหวานในสไตล์ที่เขารักแบบเดิมนะครับแล้วก็ตอนนี้ไม่ได้อยู่ในอำนาจของแซงปีแอร์แล้วก็มาทำงานในฝั่งของปังตาเซียแบบนี้นี่เองครับซึ่งเรื่องราวมันควรจะ happy ending สำหรับโมโคยามะที่กลายเป็นโคอาล่าไปแบบนี้นะครับแต่มันยังไม่จบแค่นั้นครับผมสุดท้ายแล้วเขาก็ได้มีการพลิกฝั่งไปเหมือน support ฝั่งของแซงปีแอร์อีกทีหนึ่งนะครับก็คือในช่วงการแข่งขันทำขนมปัง9จังหวัดนะครับตอนนั้นก็คือเป็นช่วงท้ายๆเรื่องแล้วนะโผล่มาอีกทีหนึ่งก็คือช่วงตอน65ครับผมซึ่งตอน65 66เนี่ยเป็นบทส่งท้ายของโมโคยามะเขาโดยอนิเมะเนี่ยมี69ตอนเท่านั้นเลยนะเพราะฉะนั้นแล้วเตรียมปิดบทบาทได้เลยครับโดยในศึกครั้งนั้นเนี่ยจะเป็นขนมปังน้ำพุร้อนที่เป็นโจทย์นะครับแล้วการเปิดเผยตัวละครที่เป็นคู่แข่งของพวกอาซึมะนะตอนนั้นคือเป็นแพนด้าครับผมพอเป็นแพนด้าปุ๊บเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะทำไมเขาไม่พูดไม่จาเลยว่าแล้วพอไม่พูดไม่จาปุ๊บนะครับด้วยท่าทีแบบนี้คนที่น่าจะมีความช่ำชองแบบนี้อย่าบอกนะว่าลุงโมโคยามะมาอีกรอบนึงอ่ะซึ่งสรุปว่าใช่จริงๆครับผมมิซุโนะเองก็อยู่ในที่เกิดเหตุนะครับพอมีการเปิดเผยตัวปุ๊บแล้วก็มีแบบว่าเลิ่กลั่กเล็กน้อยนะครับแพนด้าบอกว่าโอ้โหกูปลอมตัวมาขนาดนี้รู้ตัวจริงกูได้อย่างไรนี่ซึ่งการที่เขากลับมาเหมือนอยู่ฝั่งของแซงปีแอร์ตอนนี้นะครับก็เป็นการยอมรับของฝั่งคิริสกิยูอิจิด้วยว่าตัวละครที่เคยแบบว่าโดนอาซึมะเล่นงานมาแล้วถึง2ครั้ง2คราอย่างนี้เนาะแล้วทีนี้พอมาต่อสู้ครั้งนี้เขาจะต้องมีแบบจิตแรงแค้นที่พร้อมจะต่อสู้พร้อมจะขยี้อาซึมะเป็นแน่แท้ซึ่งพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บนะครับอาซึมะก็โอเคถ้าเกิดว่าได้สู้กับลุงโมโคยามะอีกรอบนึงแล้วก็ฉันยินดีที่จะสู้เลยพอเปิดเผยตัวตนก็ยังอยู่ในชุดแพนด้าอยู่นะครับเพราะว่าโมโคยามะเขาบอกว่าที่อยู่ในชุดแพนด้าเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องพรางตัวอย่างเดียวแต่ว่าช่วงที่ผ่านมาเดียนไม่ได้ดูแลตัวเองเลยนะฮะก็เลยแบบว่าผิวพรรณไม่พร้อมจะโชว์ให้สาธารณชนเห็นอะไรเงี้ยนะ <laughs> ก็เป็นความตลกไปนะครับแล้วทีนี้ก็จะเข้าสู่เรื่องของการเตรียมวัตถุดิบกันนะครับโดยที่ว่าอาซึมะเองก็จะไปเตรียมแป้งโดในสไตล์ของตัวเองขึ้นมาโดยเป็นแป้งโดที่อาซึมะเขาจะบอกว่านึ่งแบบจีนมานะครับก็คือจะมีความนุ่มฟูในสไตล์ของเขาซึ่งก็เป็นขนมปังเรียบๆเนาะส่วนของฝั่งโมโคยามะนะครับเขามี item ชิ้นเด็ดครับผมก็คือเป็นแป้งเบกกิ้งโซดาที่มีการเตรียมการมีการคิดค้นมาแล้วว่ามันจะสามารถระเบิดได้ตูมตูมตูมเลยนะครับซึ่งการเตรียมเบกกิ้งโซดาที่มันมีความอันตรายสูงตัวนี้นะครับตัวของมิซุโนะเองก็จะได้เห็นความทุ่มเทเนาะที่เขาได้เตรียมการมาเพื่อที่จะโค่นล้มอาซึมะแบบนี้แล้วทีนี้เนี่ยการเตรียมการตัวนี้นะครับมิซุโนะก็เข้าไม่ถึงนะว่าเฮ้ยไอ้ขนมปังตัวนี้มันมีกลไกอะไรยังไงจะเอาชนะได้ยังไงขนมปังจะออกมาแบบไหนนะสัมผัสได้เพียงความมุ่งมั่นที่จะเอาชนะอาซึมะให้จงได้ใช่ไหมพอขนมปังตัวนี้เสร็จสมบูรณ์นะครับก็กลายเป็นขนมปังนึ่งแอลป์ที่ชื่อว่า Triple Alp ครับผมคือ Triple Alp ที่ว่านี่คือพอกินเข้าไปปุ๊บมันระเบิดตูมตูมตูม3รอบนะครับแล้วทีนี้กรรมการตอนนั้นเป็นคุโรยานางิใช่ไหมพอกินเข้าไปปุ๊บพุ่งพุ่งพุ่งแล้วก็ระเบิดตูมเขาให้พอระเบิดตูมปุ๊บกลายเป็นอะไรครับตอนแรกคิดว่าเป็น reaction สละชีพซะแล้วนะครับคือแบบระเบิดหายไปแต่ว่าอันนี้เป็นเทคนิค reaction ที่ว่าเอาตัวปลอมพุ่งเข้าไประเบิดแล้วก็ตัวเองหลบลงไปใต้ดินแล้วทีนี้พอถึงฝั่งของอาซึมะบ้างซึ่งขนมปังของอาซึมะนะครับก็อาจจะเป็นแป้งโดเทคนิคโรแมนโฮใช่ไหมที่มีการนึ่งสไตล์แบบจีนของเขานะครับแต่ว่าทีเด็ดเนี่ยมันอยู่ที่ไอ้ส่วนใบไผ่ ที่มีการเอามาประกอบกับเรื่องการปรุงการนึ่งด้วยมันก็เลยทำให้มีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์มากเลยนะครับซึ่งกลิ่นหอมเนี่ยส่งผลต่อตัวโมโคยามะด้วยนะแต่ว่าอันนี้มาที่ตัวคุโรยานางิก่อนครับคราวนี้ชิมก็มี reaction สุดเด็ดอีกแล้วครับผมคือเอาใบไผ่มาปักที่ตัวเองนะครับสื่อให้เห็นว่ามันทำให้ระบบไหลเวียนโลหิตดีงามมากๆเลยนะครับซึ่งไอ้เลือดที่ออกมานี่คือเลือดจริงนะครับบอกก่อนนะซึ่งการกินขนมปังที่มีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์แล้วก็มีส่วนต่อการไหลเวียนโลหิตแบบนี้ก็เลยให้อาซึมะเป็นฝ่ายชนะไปอย่างใสสะอาดเลยครับซึ่งต้องบอกว่าการแข่งขันครั้งนี้นะครับอาซึมะเอาชนะได้เป็นครั้งแรกที่เอาชนะได้แบบเอาชนะเลยนะเพราะว่าที่ผ่านมาต้องไม่ลืมนะว่าเสมอกันตลอดเนาะคือรอบแรกเสมอกันแล้วโมโคยามะเขาก็ไปโดนไล่ออกจากแซงปีแอร์รอบที่2ก็คือเสมอกันแต่ว่าโมโคยามะเขาขอเป็นฝ่ายยอมแพ้แทนอะไรเงี้ยตรงนี้ถือว่าเป็นชัยชนะครั้งแรกแบบจริงๆจังๆของอาซึมะที่มีต่อโมโคยามะนั่นเองครับแล้วทีนี้พอเอาชนะได้เสร็จปุ๊บนะครับผมโมโคยามะเนี่ยอยู่ๆไอตอนที่ได้กินใบไผ่ใช่ไหมความเป็นแพนด้าของเขานะครับมันเหมือนประสานกันอะไรยังไงได้ไม่ทราบเขาก็เลยกลายเป็นแพนด้าแบบแพนด้าเลยครับผมคือแบบรูปลักษณ์กลายเป็นแบบนี้ปุ๊บอาซึมะก็รีบไปถามเลยว่าเอ้าลุงโมโคยามะกลายเป็นแพนด้าจริงๆจังๆไปแล้วได้ยังไงเนี่ยโมโคยามะเขาก็รีบบอกนะครับว่าไม่เป็นไรหรอกถึงแม้ร่างกายจะกลายเป็นแพนด้าแต่ก็ยังพูดคุยสื่อสารได้แบบนี้ แบบนี้ก็ได้ด้วยเหรออะไรเงี้ยนะครับซึ่งอย่างที่ผมพูดไว้ตอนต้นนู้นเลยนะครับที่บอกว่าเฮ้ยพากย์ไทยมันมีเสน่ห์ที่ว่านาจูนพากย์ก็เรื่องนึงแล้วนะแล้วทีนี้ผมชอบนอกบทช่วงนี้มากเลยครับที่เวลาไออาซึมะเนี่ยเขาเรียกลุงโมโคยามะใช่ไหมแล้วทีนี้นาจูนก็จะมีเสียงพากย์แทรกมาว่าเรียกป้าได้ไหมเรียกป้าอะไรเงี้ยนะครับซึ่งตรงนี้นะครับเป็นความพ่ายแพ้ไปแล้วก็กลายเป็นแพนด้าแล้วแพนด้านี้ก็เดินกลับบ้านไปสไตล์เขาพร้อมความเป็นห่วงของอาซึมะที่มีนะครับว่าเป็นแพนด้าแบบนี้ขึ้นรถไฟฟ้าไม่ได้แล้วสินะเนี่ยนะและทีนี้ผู้จัดการก็บอกว่าไม่ต้องห่วงเขาหรอกเขามีขาของเขาที่สามารถเดินได้ด้วยตัวเองนะซึ่งพอหมดจากตรงนี้ปุ๊บนะครับบทบาทในอนิเมะมันก็หมดแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเหลือการแข่งอีกแค่ไม่กี่รอบแล้วแหละที่อาซึมะจะต้องต่อสู้เพื่อปังตัดเซียนั่นเองครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของโมโคยามะซึโยชินะครับที่เขาได้มีการต่อสู้กับอาซึมะมาถึง3ครั้ง3คราแล้วก็มี story ดราม่าของเขาที่เขาพยายามต่อสู้เพื่อตัวเองด้วยแล้วก็ต่อสู้เพื่อบอสของเขาอย่างมิซุโนะที่ได้มาร่วมต่อสู้กันใหม่อะไรอย่างนี้อีกทีหนึ่งนะครับท่านผู้ชมฟังแล้วคิดเห็นอะไรยังไงเกี่ยวกับตัวละครตัวนี้นะครับมีประเด็นตรงไหนอยากคอมเมนต์อยากพูดคุยอยากเสริมกันก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับถือเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่เขายกบทมาให้มีบท3ช่วงที่เอามาสู้กับคาซึมะได้แบบชัดเจนดีนะครับได้เห็นทั้งการเติบโตของตัวเขาเองด้วยแล้วก็ได้เห็นการเติบโตของอาซึมะด้วยซึ่งตัวนี้โมโคยามะเขาก็ยอมรับด้วยตัวเองด้วยแหละว่าอาซึมะเนี่ยเขาเก่งจริงนะฮะอะไรอย่างนี้นะครับโอเคทีนี้ผมก็รอความเห็นท่านผู้ชมว่าจะมีอะไรคอมเมนต์สนุกสนานมาพูดคุยกันบ้างหรือเปล่าสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ